สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พาพี่น้องมาอ่าเบิงสวนยางพาราเด้อครับ อ่าช่วงนี้เป็นยางปีที่สอง นะครับประมาณปลูกวังอ่าเดือนกรกฎานะครับ กรกฎาหก หกหกนะครับกรกฎาหกเจ็ดกับปีหนึ่งหกแปดสองปี สิงหากันยาก็คือสองปีสองเดือนนะครับณณถึงมือนี้นะครับ อ่าก็คือเบิงลักษณะต้นก็เขียวชะอุ่มนะครับ ต้นใหญ่เขียวดีนะครับ อ่าลำต้นนะครับ เดี๋ยวให้เบิงลำต้นนะครับเด้อ อันนี้คือลำต้น อ่ากอดอ่าบ่หุ่มแล้วครับนี่ กำกำบ่หุ่มนะครับ บางต้นบางต้นกะ กะต้นหน่อยก็นี่ก็มีนะครับ แต่โดยโดยรวม อ่าภาพส่วนใหญ่กะกะใหญ่สม่ำเสมอ นะครับ อันนี้คือยาง อ่าสองปีนะครับสองปีกว่าๆสองปีหนึ่งเดือนสองเดือนนี่แหละครับ นะครับอ่าพาพี่น้องมาเบิ่งเทคนิคนะครับ อ่าการ อ่าบ่ฮู้ว่า มันใหญ่เร็วหรือมันต้นประมาณนี้หรือบอนะครับ ก็คือ เอาเอาถือว่าขันต้นประมาณนี้นะครับ ก็คือมีเทคนิคการเฮ็ดจังใด นะครับ ก็คือ อันดับแรกนะครับ อ่าพยายามอย่าให้มันหกแห้งนะครับ นี่ก็คือไถ ไถตามร่องนะครับ นี่ระวาง ระวางโค่นต้นนะครับ ระวางโค่นต้นกะ อ่า อย่าให้มันหกอย่าให้หญ้าใหญ่ขึ้นนะครับ อย่าให้หญ้าใหญ่ขึ้นหญ้าหญ้าเครือหญ้าอิหยังนะครับ นะครับเออให้มันเป็นแปลนไว้แต่พวกระวาง ระวางต้นระวางต้นอ่านี่ นะครับ ไปหาต้นนั่นตรงกลางนี่หกแน่กับบ่เป็นหยังนะครับ แต่ นะครับ แต่ไก่อย่าหกแห้งเฮาก็คอยทำความสะอาดไปเรื่อยๆนะครับอ่านี่คือ อ่าอันแรกนะครับ อันที่สองก็คือพยายามใส่ปุ๋ย อ่าสม่ำเสมอนะครับ ประมาณ อ่ายางบ่ออันนั้นอีหลีก็คือ ประมาณเดือนหนึ่งหรือสองเดือนใส่เทื่อหนึ่งนะครับ อ่าเห็นบ่ครับ นี่ ต้นใหญ่ได้ครับกำกำโบหุ่มเลยนะครับ ต้นก็สูงนะครับเนี่ย นะครับนี่ต้น โดยภาพรวมกับต้นสูงใหญ่อยู่ครับ อาการ อ่าใส่ปุ๋ยนะครับ บางคนว่าถามว่าใส่สูตรหยัง นะครับ อ่าพี่น้อง ก็ใส่สูตรอ่านาสีหลายๆเติบนะครับ แล้วแต่ยี่ห้อ นะครับ เช่นอ่ายี่สิบเจ็ด หาหาหรือ อิหยังก็ได้ครับ ว่าแต่ให้มันครบสามสูตร เอ่อสามโตแล้วก็โตเลขนานให้มันเป็นสีหลายๆเติบ นะครับอ่า แล้วก็ใส่ประมาณทุกเดือนหรือทุก อ่าเดือนสองเดือนนะครับ ใส่ต้นละ อ่าอย่าหลายนะครับต้นละ ประมาณ อ่ากำหนึ่งกำมือหนึ่งเขาก็ใส่สองฝั่ง นะครับกำมือหนึ่งก็ใส่สองฝั่ง นะครับอ่า ช่วงหน้าฝนเฮากะ อ่าใส่ได้เลยนะครับ เพราะว่าบ่ได้ บ่ได้อันนั้นบ่มีปัญหาหยังเพราะว่าฝนก็ตกมาอยู่แล้วนะครับ แต่ช่วงหน้าแล้งอยากให้แนะนำว่าให้ ให้ให้หดน้ำนะครับเด้อให้หดน้ำหรือใส่ สายน้ำหยดนะครับ ใส่สายน้ำหยด ได้แห้งดีนะครับ อันนี้คือยางยางแปลงนี่ก็คือใส่ ใส่อันระบบ สายน้ำหยดโซลาร์เซลล์นะครับ หดน้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ยสม่ำเสมอ นะครับอ่าอีกสำคัญอย่างหนึ่งที่เฮ็ดให้ยางเขียวนะครับยางเขียวก็คือให้ใส่พวกอ่าขี้งัว นะครับขี้งัวหรือขี้ไก่น้ำนะครับนี่เห็นบ่เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง นะครับนี่ นี่ นะครับ อันนี้คือขี้ไก่นะครับเด้อ ขี้งัวกับสิใส่น้ำนะครับถามว่าใส่ขี้ไก่ได้บ่นะครับยางน้อยก็ยางประมาณนี้ใส่ได้อยู่ครับ แต่บางคนก็ว่ายานเป็นเชื้อรานะครับแต่น้อยๆขันน้ำทั่วถึงกับดูแลดีแน่กับน่าจะบ่เป็นนะครับ นี่เห็นบ่ ผมก็ใส่อยู่ได้ครับเด้อนี่ นะครับ นี่ก็ใส่เรื่อยๆอยู่นะครับ ก็ใส่ใส่ทุกต้นครับใส่ต้นต้นต้นละหน่อยนะครับ การใส่ก็อย่าใส่ใกล้ใกล้เงาแห้งนะครับ อย่างหน่อยมันก็อาจจะออกมากินไก่เติบละนะครับนี่ นะครับ นี่ให้พี่น้องเบิ่งเบิ่ง นะครับนี่ เห็นบ่นะครับ ใส่ขี้ไก่ได้เลย เพราะว่าฝนหน้าฝนนี่ อ่า อ่ามันสิเจือจางเองนะครับ แต่ใส่หนาแรงก็จะใส่หลายนะครับ หรืออาจจะบ่บ่บ่นี่แม่บ่แนะนำให้ใส่หนาแรง นะครับ นี่พี่น้อง นี่เห็นบ่ขี้ไก่นะครับ นี่ก็ใส่ขี้ไก่ นะครับ แล้วก็ใส่ขี้งัวน้ำนะครับ ใส่ขี้งัว ขางหนึ่งขี้ไก่ขางหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยอันนั้นน้ำ ใส่ปุ๋ย อ่าปุ๋ยเคมีนะครับน้ำนะครับอ่าทางนี้ก็สิบ่ค่อยปันไดนะครับ นี่พี่น้อง ให้เบิ่งบรรยากาศ นะครับยางประมาณ อ่าสองปีกว่านะครับ กะ กะถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าโอเคในระดับหนึ่ง นะครับกะอาจสิบ่งามแห้งแต่กะ อ่าให้ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับว่า อ่าการปลูกนะครับ ปลูกระยะนี้ นะครับ ไปหั่นกะสองเมตรห้าสิบหรือสาม สองเมตรแปดสิบนะครับ แต่ระยะต้นหัน ไปหาต้นนั่นกับประมาณสี่เมตรหรือสี่เมตรห้าสิบนะครับ เนื่องจากพื้นที่เฮามีจำกัดเนาะเฮาก็ขอเน้นปริมาณให้มันหลายเติบนะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องนี่เบิ่งนะครับนี่ ก็ใส่ขี้ไก่ใส่ ปุ๋ยสลับกันนะครับคันเฮาใส่ขี้ไก่แล้วเฮาก็ผ่านไปเดือนหนึ่งเฮาก็จะเอาปุ๋ยเคมีมาใส่นะครับ ปุ๋ยเคมีสูตรใดก็ได้นะครับ ว่าแต่ให้มีอ่าเลขทั้งสามตัว ตัวหน้าตัวกลางแล้วก็ตัวหลังให้มันสี อย่าหลายแห้งเท่าตัวหน้านะครับตัวหน้ามันสิเละอ่ามันสิเล่งต้น นะครับพวกตัวตัวกลางกับตัวหลังก็จะเล่นอ่าหากเล่งใบนะครับ กับกับบ่ปันไดนะครับต้นนานี้ ต้นนาเล่งใบใบหลายเฮาใส่แบบยูเรียงสิใบมันก็สิต้นก็สิอ่อนนะครับ แต่ถามว่าใส่ได้บ่ก็ใส่ได้ นะครับ แต่ก็อย่าใส่หลายนะครับ ที่สำคัญคือหนาแรงอย่าอย่าปะน้ำนะครับ เด้อให้หดน้ำตลอด นะครับแล้วครับใส่ปุ๋ยสม่ำเสมอ นะครับก็สีออกมาประมาณนี้ทำความสะอาดเรื่อยๆนะครับ ก็คือการ อ่า ไถกบ แล้วก็ถ้ามันเป็นหกแห้งสิเฮาก็ สามารถฉีดยาได้นะครับฉีดใส่ฉีด สารเคมีได้นะครับ <coughs> นี่ครับให้เบิ่ง บรรยากาศนะครับเด้อ ยางนะครับยางสองปี นะครับอ่าลองลองไปปรับใส่เบิ่งเด้อครับเด้อ นะครับ ใส่ขี้งัวก็มี นะครับขี้งัวขี้ไก่นะครับ ใส่ได้เบิด นะครับ ใส่หลักอะใส่ปุ๋ยเคมีน้ำอีกทุกเดือนนะครับ สม่ำเสมอ นะครับ ประมาณปีสองปีนี้ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ อ่ะมื้อนี้มาพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ มา อาจจะเป็นการ ให้ความรู้เบื้องต้นนะครับ แต่ อ่าก็ลองนำไปประยุกต์ใส่เบิ้งนะครับอ่า อย่างไรก็ ลุ้นกันต่อไปอีกนะครับ ว่ามันสิใหญ่ย่ำได้สิได้กรีดนะครับ อ้าวมื้อนี้ก็บ่ประมาณนี้นะครับ เด้อสวัสดีครับ